titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ในวันที่ สิบหก มีนาคม วงการบันเทิงจีนได้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ และทำให้หัวใจของผู้คนแตกสลาย นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เรามักจะได้ยินข่าวไม่ดีของดาราดัง นับครั้งไม่ถ้วน จริงบ้างเท็จบ้าง คลาเคล้ากันไป และหวังอี้ป๋อก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเป็นดาราดังยอดนิยม ที่มียอดการเข้าชมในระดับสูง แม้ว่าเขาจะเย็นชา และไม่ยุ่งกับใคร ชีวิตส่วนใหญ่ของเขายุ่งอยู่กับการทำงาน แต่ข่าวลือต่างๆของเขาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกๆครั้งที่เขามีข่าวดีมากมาย ข่าวร้ายๆที่เป็นเท็จ ที่เกี่ยวข้องกับเขาก็จะโผล่เข้ามา โดยไม่รู้ตัว ล่าสุด ภาพยนตร์สามเรื่องของเขาก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า จะออกฉายในเร็วๆนี้ หวังอี้ป๋อได้รับเชิญเพื่อเข้าร่วมรายการสตรีทแดนซ์ ปัจจุบันหวังอี้ป๋อกำลังเข้าร่วมกลุ่ม เพื่อถ่ายทำหนังเรื่องใหม่ เวยป๋อไนท์ที่กำลังจะมาถึง หนึ่งในนั้น ชื่อของหวังอี้ป๋อก็ได้รับการยืนยันแล้ว เช่นเดียวกันว่าเขาจะเข้าร่วม ในขณะที่แฟนๆของเขากำลังมีความสุข แต่จู่ๆข่าวลือเรื่องรักๆคล้ายๆของหวังอี้ป๋อ ก็ทำให้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ ในวงการบันเทิงอีกด้วย ตามข่าวที่ปรากฏ เริ่มต้นจากพื้นที่แสดงความคิดเห็นบนเวยป๋อของลีเอิน อดีตแฟนสาวของตู้เหมยจู ที่เคยมีปัญหากับอูอีฟานก่อนหน้านี้ ชาวเน็ตหญิงคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความเพื่อขอความช่วยเหลือจากลีเอิน โดยบอกว่าเธอต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณหลีเอิน หวังอี้ป๋อคือคนที่เธอต้องการเปิดโปง ซึ่งอยู่ในวงการบันเทิง เขาเคยมีเพศสัมพันธ์กับเธอมาก่อน และตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องลูกของหวังอี้ป๋อ แต่หวังอี้ป๋อได้ทอดทิ้งเธอ และลูกในท้องของเธอ เขาไม่เพียงแต่ไม่สนใจเธอและลูกในท้องของเธอเท่านั้น แต่ยังขู่เธออีกด้วย ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือก เธอจึงต้องเปิดอกเพื่อขอความช่วยเหลือทางออนไลน์ และเธอจึงได้ขอร้องหลีเอิน ขอให้ช่วยเธอในครั้งนี้อีกด้วย การที่ชาวเน็ตคนนี้ได้ทิ้งข้อความในพื้นที่แสดงความคิดเห็นของหลีเอิน โดยเธอหวังว่าหลีเอินจะช่วยเธอเปิดโปงเรื่องนี้ได้ สำหรับการเปิดเผยของชาวเน็ตคนนี้ หลีเอินเองก็ได้ส่งเครื่องหมายคำถาม ตอบกลับไปยังเธอโดยตรง และสันนิษฐานว่าหลีเอินเองก็รู้สึกว่าการเปิดเผยในครั้งนี้อุกอาจมากเกินไป แต่ในกระบวนการติดตามนั้น หลีเอินก็ได้แลกเปลี่ยนข้อความส่วนตัวกับชาวเน็ตคนนี้ ที่พยายามทำลายหวังอี้ป๋อตามข่าวดังกล่าว ซึ่งหลีเอินก็ได้ตอบกลับความคิดเห็น จากนั้นชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าว ก็ส่งข้อความส่วนตัวถึงหลีเอิน และก็ได้โพสต์การสนทนาระหว่างพวกเขาทั้งสองคน บนเวยป๋อ หลีเอินได้ถามเธอว่าจะพิสูจน์ได้อย่างไร หลังจากนั้นหลีเอินก็ได้ใช้ความคิดริเริ่มที่จะขอข้อมูล เพื่อที่จะติดต่อกับอีกฝ่าย เพื่อเพิ่มความเป็นเพื่อนสำหรับแชทและตรวจสอบข้อเท็จจริง ในขณะที่เธอได้โพสต์ภาพหน้าจอ เธอยังโพสต์ข้อความว่าการแพร่กระจายข่าวลือนั้นเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ฉันหวังเพียงว่าคนเลวจะถูกลงโทษ และต่อจากนั้นเธอก็ส่งโพสต์ต่อสาธารณะเกี่ยวกับหวังอี้ป๋อ เห็นได้จากคำพูดของเธอที่รู้ว่าการเผยแพร่ข่าวลือนั้นขัดต่อกฎหมายและไม่ถูกต้อง แต่เธอก็ยังพูดในที่สาธารณะ เมื่อพิจารณาจากข้อความบนเวยป๋อของชาวเน็ตคนนี้ เธอได้โพสต์เพียงสามโพสต์บนเวยป๋อเท่านั้น หนึ่งในนั้นก็คือโพสต์ในวันที่ สิบหก มกราคม และเธอยังโพสต์ต่อสาธารณะถึงหวังอี้ป๋อ พร้อมภาพของเธอ และเขียนข้อความว่าจงมีความสุขในอนาคต และสถานที่ที่เธอโพสต์ก็คือเจียงอันวิลล่าเซี่ยงไฮ้ เราไม่รู้ว่าหวังอี้ป๋ออยู่กับเธอในเวลานั้นหรือไม่ แต่เมื่อดูจากภาพถ่ายเซลฟี่ที่โพสต์โดยชาวเน็ตคนดังกล่าว ภายใต้กระโปรงรัดรูปสีขาวตัวเล็กๆ ท้องส่วนล่างของเธอบวมเล็กน้อย คล้ายกับสถานะของคนที่กำลังมีลูก แม้ว่าเธอจะสวมหน้ากาก แต่ก็สามารถบอกได้จากการดูที่คิ้วของเธอว่า เธอต้องเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากๆอีกด้วย ชาวเน็ตบางคนยังกล่าวว่า เป็นไปได้ทั้งหมดว่าหวังอี้ป๋อจะชอบผู้หญิงที่สวยเช่นนี้ จากมุมมองนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีสัญญาณใดๆ ที่เป็นอันตรายต่อหวังอี้ป๋อ แม้ว่าผู้หญิงในภาพจะมีขาที่ยาวมาก แต่ก็เห็นได้ชัดว่า เธอมีรูปร่างที่อวบอ้วน และแต่งตัวได้ดีมาก และเธอยังเป็นเด็กสาวที่สวยงาม และบริสุทธิ์อีกด้วย และอีกหนึ่งในสามโพสต์บนเวยป๋อของเธอก็คือ เธอได้โพสต์ในวันที่หนึ่งมีนาคม ในเวลานั้น เธอได้พูดถึงหัวข้อของตู้เหมยจู โดยบอกว่าเธออยากจะระเบิดแตงโม หรือข่าวลือ แต่ก็ไม่มียอดการเข้าชมในระดับสูงบนอินเทอร์เน็ต พูดง่ายๆก็คือ คนติดตามของเธอนั้นมีจำนวนน้อยเกินไป และเธอก็ถามว่ามีพี่น้องสตรีคนใดที่สามารถช่วยเธอได้บ้าง จะเห็นได้ว่าเธอต้องการที่จะทำลายหวังอี้ป๋อด้วยข่าวลือนี้ในต้นเดือนมีนาคม แต่เธอก็ไม่ได้รับความสนใจในเวลานั้น และหลังจากที่เธอได้รับความสนใจ เธอยังได้โพสต์เพื่อเปิดเผยต่อแอนตี้แฟนของหวังอี้ป๋ออีกด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะมีการเตรียมตัวมาแล้วอย่างดี นอกจากนี้ในรายการติดตามของเธอยังมีหวังอี้ป๋อ รวมถึงบัญชีอย่างเป็นทางการขององค์กรที่มีอำนาจ บางแห่งบนเวยป๋ออีกด้วย แต่นอกเหนือจากคำพูดของเธอแล้ว เธอก็ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน หรือหลักฐานจริงๆที่จะเปิดเผย ซึ่งชาวเน็ตยังคงสงวนไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ข่าวลือนี้ก็ถูกแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และยากที่จะหักล้างข่าวลือจากแฟนๆของหวังอี้ป๋อ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาไม่มีหลักฐาน พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไร พวกเขาจึงยุให้เธอเปิดเผยหลักฐานที่ชัดเจนออกมา อย่างไรก็ตาม ด้วยความนิยมและสถานะคนดังของหวังอี้ป๋อ หากการเปิดเผยของชาวเน็ตคนนี้เป็นเรื่องจริง จะทำให้เกิดความวุ่นวายและปั่นป่วนในวงการบันเทิง ครั้งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อหวังอี้ป๋อคนดังยอดนิยมชั้นนำในวงการบันเทิง ถูกรายงานโดยใช้ชื่อจริงของชาวเน็ตรายนี้ ถูกเผยแพร่บทความทางอินเทอร์เน็ต เนื่องจากความนิยมและอิทธิพลของหวังอี้ป๋อในวงการบันเทิงนั้น ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรมาก เมื่อชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าวออกมาเปิดเผยข่าวลือนี้ ก็ทำให้เกิดการพูดคุยอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ชาวเน็ตในทันที มีชื่อของชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าว และชื่อของหวังอี้ป๋อในหัวข้อการค้นหายอดนิยม ตลอดทั้งบ่าย เมื่อเห็นว่าข่าวเรื่องนี้ลุกลามมากเกินไป บริษัทต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อจึงได้ตอบสนองอย่างรวดเร็ว และออกแถลงการณ์อย่างจริงจัง ในทันทีพร้อมตราประทับสีแดง เพื่อหักล้างข่าวลือของชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าว โดยกล่าวว่าข่าวเกี่ยวกับชาวเน็ตหญิงที่ชื่อหันหาน ซึ่งเป็นข่าวลือเกี่ยวกับดาราหนุ่มหวังอี้ป๋อ และการกระทำทั้งหมดของชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าวนี้ ก็คือการจงใจใส่ร้ายป้ายสีหวังอี้ป๋อ ทำให้ภาพลักษณ์ของหวังอี้ป๋อ และชื่อเสียงส่วนตัวของหวังอี้ป๋อในปัจจุบัน ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และได้ส่งผลกระทบที่แย่มากๆ ดังนั้น บริษัทของหวังอี้ป๋อจึงได้ออกแถลงการณ์เพื่อชี้แจงสองประการ ประการแรกก็คือ หวังอี้ป๋อมีความสัมพันธ์กับชาวเน็ตหญิงรายหนึ่ง และทำให้เธอตั้งครรภ์ คำพูดดังกล่าวนี้เป็นการใส่ร้ายป้ายสี และเป็นข่าวลือที่เป็นอันตราย นอกจากนี้ แพลตฟอร์มออนไลน์ควรบล็อกเนื้อหาที่เป็นข่าวลือโดยทันที ประเด็นที่สองก็คือ หวังอี้ป๋อได้มอบหมายให้ทนายความจัดการกับข่าวลือที่แพร่ระบาดในครั้งนี้ เพื่อฟ้องผู้ใช้ที่เกี่ยวข้อง และปกป้องชื่อเสียงของคำพูดที่ทำลายหวังอี้ป๋ออย่างเฉียบขาด จะเห็นได้ว่าหวังอี้ป๋อไม่ต้องการให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ และเขาก็ปวดหัวกับข่าวลือดังกล่าวนี้มากจริงๆ ในปัจจุบันชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าว เพียงแต่บอกว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกของหวังอี้ป๋อ สำหรับตอนที่เธอตั้งครรภ์มีการตั้งครรภ์อย่างไร และหลักฐานการตั้งครรภ์อยู่ที่ไหน สิ่งพื้นฐานที่สุดเหล่านี้ เธอสามารถนำมาเป็นหลักฐานได้ แต่เธอก็ไม่มี และเธอก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเพียงคนเดียว แม้แต่หลี่เอินคนดังทางอินเทอร์เน็ต ที่ติดต่อกับชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าว ก็ยังริเริ่มที่จะบอกผู้คนว่า ชาวเน็ตหญิงคนดังกล่าวไม่ได้ส่งอะไรให้กับเขา ตั้งแต่เขาได้เพิ่มหญิงคนดังกล่าว เป็นเพื่อน และเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมชาวเน็ตที่ต้องการทำลายหวังอี้ป๋อตามข่าวดังกล่าวถึงติดต่อมาที่เขา เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังมองหาคนที่จะทำลายข่าว เพื่อช่วยเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ให้หลักฐานอะไรกับเขา จากสถานการณ์นี้ก็ได้มีชาวเน็ตบางคนได้วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ เพียงสองอย่างเท่านั้น อย่างแรกก็คือ ชาวเน็ตหญิงคนนี้ไม่มีอะไรอยู่ในมือ และเธออาจทำให้ตัวเธอเองต้องเดือดร้อนในที่สุด แน่นอนว่าหากข้อมูลที่เธอกล่าวมาข้างต้น เธออาจต้องติดคุก หรือชดใช้หวังอี้ป๋อด้วยเงินก้อนโต อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ชาวเน็ตหญิงคนนี้ได้ติดต่อทีมงานของหวังอี้ป๋อแล้ว และอีกฝ่ายสัญญาว่าจะให้เงินก้อนโตกับเธอเพื่อปิดปาก และจุดประสงค์ของชาวเน็ตหญิงที่เป็นปัญหาก็คือ การรับเงิน ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงอาจกำลังเจรจากันเป็นการส่วนตัว แล้วเรื่องนี้ก็จะผ่านพ้นไป หลังจากได้รับผลประโยชน์แล้ว หวังอี้ป๋อก็สามารถออกแถลงการณ์เพื่อหักล้างข่าวลือ และชาวเน็ตหญิงคนนี้ก็ได้รับประโยชน์ เช่นเดียวกันสำหรับหลี่เอินนั้น ไม่จำเป็นต้องแสดงหลักฐานเพื่อทำลายข่าว ด้วยเหตุผลสองประการนี้ พี่ปานก็คิดว่า น่าจะเป็นเหตุผลตามข้อแรกมากกว่า แต่จู่ๆก็มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นในวันเดียวกันอีกด้วย จางเสี่ยวฮั่นปาปารัสซี่ชื่อดัง ก็ได้รีโพสต์การ์ตูนข่าวลือ โดยบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง หลังจากที่ผู้หญิงตั้งครรภ์ จากนั้นเขาก็หันหน้าปฏิเสธเธอ และจ้างทนายความเพื่อถามผู้หญิงคนนั้น เพื่อกำจัดมัน ผู้หญิงฟ้องด้วยความหงุดหงิด ฉันจะไปที่ศาล แต่ต่อมาเธอก็ใจอ่อน ถอนฟ้องและปล่อยมันไปในที่สุด ซึ่งทำให้หลายคนคิดว่าเขากำลังพูดถึงใคร และมีส่วนเกี่ยวข้องกับข่าวของหวังอี้ป๋อหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่สามารถใช้ลูกของพวกเขา เพื่อแบล็กเมล์คนดังได้ ซึ่งหวังอี้ป๋อยังเป็นคนดังในวงการบันเทิงอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่มีความเป็นไปได้ที่จะมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวโดยไม่ได้ตั้งใจ และพี่ปันเองก็เชื่อมั่นในตัวของหวังอี้ป๋อมากๆ ว่าเขาจะไม่ทำเช่นนี้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะจากที่พี่ปานได้สัมผัสกับหวังอี้ป๋อผ่านข้อมูลต่างๆที่ผ่านมา หวังอี้ป๋อจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ